สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CryptoMan อีกครั้งนะครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า พื้นดินใต้โลกเทคโนโลยี และการเงินที่เรายืนอยู่ มันกำลังสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง นี่ไม่ใช่การสั่นไหวธรรมดา แต่มันคือการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกแห่งอำนาจ ที่กำลังจะจัดระเบียบโลกใหม่ทั้งหมด ลองจินตนาการตามผมนะครับ ในสัปดาห์เดียวกันของเดือนสิงหาคมปี 2025 สตาร์ทอัพ AI หน้าใหม่ที่แทบไม่มีใครรู้จักเมื่อไม่กี่ปีก่อน กลับกล้าพอที่จะประกาศศึก ขอซื้อประตูบานที่ใหญ่ที่สุดสู่อินเทอร์เน็ตจาก Google ในขณะที่สองอัจฉริยะแห่งยุคสมัย ก็กำลังเปิดสมรภูมิรบครั้งใหม่ ที่เดิมพันไม่ใช่ส่วนแบ่งการตลาด แต่คือการเชื่อมต่อสมองมนุษย์เข้ากับปัญญาประดิษฐ์โดยตรง และท่ามกลางสมรภูมิแห่งเทคโนโลยี กระแสธารแห่งเงินทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก จากธนาคารยักษ์ใหญ่ และกองทุนความมั่งคั่งของชาติ ก็กำลังไหลบ่าเข้าสู่บิตคอยน์อย่างเงียบเชียบแต่ทรงพลัง นี่ไม่ใช่บทภาพยนตร์ไซไฟแต่มันคือหน้าประวัติศาสตร์ที่กำลังถูกเขียนขึ้นต่อหน้าต่อตาเรา และวันนี้เราจะมาปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดของอนาคตที่กำลังคืบคลานเข้ามาครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่สมรภูมิที่ร้อนระอุที่สุดในตอนนี้ นั่นคือ สงครามเบราว์เซอร์ครั้งที่ 2 ที่ขับเคลื่อนด้วย AI Perplexity AI สตาร์ทอัพดาวรุ่งพุ่งแรง ได้จุดระเบิดลูกใหญ่ ด้วยการยื่นข้อเสนอมูลค่ามหาศาลถึง 34,500 ล้านดอลลาร์ เพื่อขอซื้อ Google Chrome ข้อเสนอนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันคือการฉวยโอกาสจากวิกฤตของ Google ที่กำลังเผชิญแรงกดดันอย่างหนักจากคดีต่อต้านการผูกขาด ซึ่งศาลอาจมีคำสั่งให้ Google ต้องสละโครมออกจากอาณาจักรของตน Perplexity มองขาดว่า ใครก็ตามที่ได้ควบคุมโครม ก็เปรียบเสมือนได้ควบคุมทำเลทองของโลกอินเทอร์เน็ต พวกเขาจะได้ทั้งฐานผู้ใช้กว่า 3,000 ล้านคน และที่สำคัญกว่านั้น คือข้อมูลพฤติกรรมการท่องเว็บจำนวนมหาศาล ซึ่งเป็นเหมือนน้ำมันชั้นดีสำหรับป้อนให้ AI ของพวกเขาเรียนรู้และฉลาดขึ้น จนอาจก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับ Google Search ได้ในที่สุด และไม่ใช่แค่ Perplexity เท่านั้น ทั้ง OpenAI และ Yahoo ก็แสดงความสนใจเช่นกัน นี่คือสัญญาณว่าสนามรบต่อไปของ AI จะตัดสินกันที่ว่า ใครสามารถฝังเทคโนโลยีของตัวเอง เข้าไปในประสบการณ์การท่องเว็บของเราได้แนบเนียนที่สุด แต่สงครามไม่ได้หยุดอยู่แค่หน้าจอ มันกำลังมุ่งหน้าสู่พรมแดนสุดท้าย นั่นก็คือจิตสำนึกของมนุษย์ การแข่งขันอันดุเดือดระหว่างแซม อัลต์แมนและอีลอน มัสก์ได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น หลังจากที่เคยร่วมก่อตั้ง OpenAI แล้วแยกทางกันเดิน วันนี้ Altman ได้เปิดตัวไพ่ใบใหม่ Merge Labs สตาร์ทอัพด้าน Brain Computer Interface BCI เพื่อมาท้าชนกับ Neuralink ของ Musk โดยตรง นี่ไม่ใช่แค่การสร้างผลิตภัณฑ์มาแข่งกัน แต่มันคือการต่อสู้ทางวิสัยทัศน์ Musk มองว่า BCI คือเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้มนุษย์ไม่ถูก AI ทิ้งไว้ข้างหลัง ในขณะที่ Altman ผู้ซึ่งเคยเขียนบทความเกี่ยวกับแนวคิด The Merge หรือการหลอมรวมของมนุษย์กับเครื่องจักร ก็กำลังเดินตามวิสัยทัศน์ของตัวเอง การต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าเทคโนโลยีที่จะเชื่อมต่อสมองของเรากับโลกดิจิทัล จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร และใครจะเป็นผู้กุมอำนาจนั้นไว้ และในขณะที่เหล่าไทแทนแห่งเทคโนโลยีกำลังต่อสู้กันเพื่อกำหนดอนาคต เหล่าไทแทนแห่งโลกการเงินก็ได้เลือกข้างแล้ว พวกเขาไม่ได้เดิมพันกับบริษัทใดบริษัทหนึ่ง แต่กำลังเดิมพันกับเทคโนโลยีพื้นฐานที่จะเปลี่ยนโลกการเงิน นั่นก็คือ Bitcoin Mubadala กองทุนความมั่งคั่งของอาบูดาบี ที่บริหารสินทรัพย์กว่า 3 แสนล้านดอลลาร์ ไม่ใช่แค่สนใจ แต่ได้เข้าลงทุนใน Bitcoin ETF ไปแล้วกว่า 534 ล้านดอลลาร์ ทางฝั่งอเมริกา ธนาคารเก่าแก่อย่าง Wells Fargo ได้สร้างความประหลาดใจ ด้วยการเพิ่มการถือครอง Bitcoin ETF แบบก้าวกระโดด จากแค่ลองหยั่งเชิงในไตรมาสแรก กลายเป็นการทุ่มเงินลงทุนกว่า 160 ล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่ 2 นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า Bitcoin ได้ผ่านการพิสูจน์ตัวเองในสายตาของสถาบันการเงินแล้ว มันไม่ใช่สินทรัพย์ของพวกหัวขบถอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การลงทุนขององค์กรที่ใหญ่ที่สุด และอนุรักษนิยมที่สุดในโลก นี่คือสึนามิเงียบของเงินทุนสถาบันที่กำลังจะเปลี่ยนภูมิทัศน์ของตลาดคริปโตไปตลอดกาล แต่แน่นอนว่าถนนทุกสายไม่ได้มุ่งสู่การยอมรับโดยง่าย ยังมีผู้เฝ้าประตูคนสุดท้ายที่ทรงอำนาจที่สุด นั่นก็คือหน่วยงานกำกับดูแล SEC ของสหรัฐยังคงทำหน้าที่ของตัวเองอย่างแข็งขัน พวกเขาได้ประกาศเลื่อนการตัดสินใจอนุมัติกองทุน ETF ของเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงอย่าง Solana และ Dogecoin ออกไปถึงช่วงปลายปี เหตุผลก็คือ เหรียญเหล่านี้มีความซับซ้อนและมีความเสี่ยงที่แตกต่างจาก Bitcoin SEC ยังคงกังวลในประเด็นการปั่นตลาด ความปลอดภัยของเครือข่าย และสถานะทางกฎหมายที่ยังไม่ชัดเจน นี่คือการชักเย่อครั้งสำคัญ ระหว่างพลังของนวัตกรรมที่ต้องการจะปลดปล่อยศักยภาพ กับหน้าที่ของภาครัฐที่ต้องปกป้องนักลงทุน และรักษาเสถียรภาพของระบบ การตัดสินใจของ SEC ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า จะเป็นตัวชี้วัดว่า ประตูสู่โลกการเงินกระแสหลัก จะเปิดกว้างสำหรับ altcoin สกุลอื่น ๆ ด้วยหรือไม่ เมื่อเราถอยออกมามองภาพรวมทั้งหมด เราจะเห็นการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ในหลายมิติ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า ใครจะเป็นผู้เขียนกฎของอินเทอร์เน็ตในยุคต่อไป จะยังคงเป็นยักษ์ใหญ่เจ้าเดิม หรือจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่มาพร้อมกับ AI ที่ทรงพลังกว่า เมื่อเทคโนโลยีสามารถอ่านความคิดของเราได้ ความเป็นส่วนตัวจะมีความหมายว่าอย่างไร และข้อมูลที่ล้ำค่าที่สุด คือข้อมูลจากสมองของเรา ใครควรจะเป็นเจ้าของมัน การที่สถาบันการเงินขนาดใหญ่เข้ามาในโลกคริปโต จะทำให้ระบบการเงินมีความเท่าเทียม และกระจายศูนย์มากขึ้นจริงหรือ หรือสุดท้ายอำนาจก็จะกลับไปรวมศูนย์ที่ผู้เล่นรายใหญ่เหมือนเดิม และสุดท้าย บทบาทของผู้คุมกฎควรเป็นอย่างไร พวกเขาควรจะเป็นกำแพงที่ป้องกันความเสี่ยง หรือควรจะเป็นสะพานที่เชื่อมต่อนวัตกรรมเข้ากับโลกแห่งความเป็นจริง เพื่อให้ทุกคนได้รับประโยชน์สูงสุด ทุกเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นสงครามเบราว์เซอร์ การแข่งขันเชื่อมสมอง หรือการเคลื่อนไหวของเงินทุนสถาบัน ล้วนเป็นชิ้นส่วนของปริศนาภาพเดียวกัน นั่นคือภาพของโลกใหม่ ที่เทคโนโลยี การเงิน และแม้กระทั่งความเป็นมนุษย์กำลังจะถูกนิยามใหม่อีกครั้ง การเดินทางในโลกใหม่นี้เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย มันซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงเร็วมาก จนการตามให้ทันเพียงลำพังอาจเป็นเรื่องยาก นั่นคือเหตุผลที่ช่อง CryptoMan อยู่ตรงนี้ เราจะเป็นเหมือนแผนที่และเข็มทิศที่จะช่วยคุณนำทางผ่านภูมิภาคที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปนี้ หากคุณเชื่อว่านี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เราต้องจับตามอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพื่อเราจะได้ร่วมกันสำรวจทำความเข้าใจ และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่กำลังจะมาถึงสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ